ตามติดติดมาด้วยหมายเลขสิบห้า ขอบไปคุณไปยัง จ้อยโต๊ะจีนบริการ มีงานค้างคาใดติดต่อได้นะครับ จ้อยโต๊ะจีน
สวัสดีค่ะ น้องลูกปลานางสาวรัศมีอิ่มเอิบ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบห้า อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนไกลในวิทยาคมราชมังคลาภิเษกค่ะ จ้อยโต๊ะจีนบริการส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามมาท้ายสุดสุดท้ายหมายเลขสิบหก ขอบคุณไปยังคุ้มทานตะวัน หน้าโรงเรียนบ้านหนองยะป้อง ให้การสนับสนุน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบหก ชื่อวัชราพรเผือกสม ชื่อเล่นชื่อน้องบิว อายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอุดมบรุณี คุ้มทันตะวันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือดังๆทั้งสิบหกสาวงามอีกครั้งหนึ่งครับ พวงมาลัยอยู่ตรงไหนเอ่ยเชิญเลยนะครับ
จ้ะ มาได้เลยนะคะสำหรับ
จ้า เอาไปซ่อนไว้ตรงไหนกันครับ
พวงมาลัยนะคะ หมดร้านไปแล้วที่แขวนนะไม่มีแล้วนะคะ
ก้าวออกมาใช่ไหม
ครับอ่ะต่อไปจะเป็นการประกาศผลผู้เข้ารอบ สิบคน สุดท้าย คนที่ผมจะอ่าน ดังต่อไปนี้ยังไม่ได้วัดจากคะแนนลำดับนะครับ เป็นการไม่ได้เรียงลำดับนะครับสิบท่านใครที่มี ที่ผมประกาศได้เก้าออกมาข้างหน้า หนึ่งเก้านะครับ และ สาวงามผู้ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้าย คนแรกได้แก่ หมายเลข
ทำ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 
หมายเลขหนึ่งครับ ตบมือ
น้องอักษราพักสีฟ้านะคะจากร้านไอวี่ชุดสวยส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่สอง ได้แก่ หมายเลข หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองค่ะน้องกนกพรพุทธลาจากร้านเจ๊น้อยปลาสดส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่สาม นั่นก็คือหมายเลขสิบหกครับ
ตาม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 
น้องวัชราพรเผือกสงค่ะ คุ้มทานตะวันหน้าโรงเรียนหนองยาป้องส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่สี่ที่ไปต่อได้แก่หมายเลขเก้าครับ
แทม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 
หมายเลขเก้า น้องพันนีคำหน้าค่ะ จากร้านป้าเสมอผ้าไทยส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่ห้าได้แก่หมายเลขสิบสามครับ
หมายเลขสามน้องชดาพรพิมพ์ละมาศค่ะ เสียสิบล้อเท่าแก่รถสิบล้อส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่หกได้แก่หมายเลข เจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดค่ะ น้องพัชรพรสมบูรณ์หรือว่าน้องแนนนะคะ จากกำนันอุดมมีอ่วมหนองตูหมู่ห้าส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่เจ็ดได้แก่หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบค่ะ น้องสิตานันทองสุขค่ะ เจ๊ไพเราะค้าของชำพิษณุโลกบารกรรมส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่แปดได้แก่ หมายเลข ห้าครับ
หมายเลขห้านะคะ น้องสุภตาหงสาชุมค่ะ จากร้านสมจิตหน้าอบตกงส่งเข้าประกวดค่ะ
คนที่เก้าได้แก่หมายเลข สิบห้าครับ
น้องหมายเลขสิบห้าน้องลักษมีอิ่มเอิบนะคะ จากจ้อยโต๊ะจีนบริการส่งเข้าประกวดค่ะ
และคนสุดท้ายที่จะไปต่อกับเรานั่นก็คือหมายเลข แปดครับ
หมายเลขแปดค่ะ น้องตะวันเวชประสิทธิ์ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้า
จาก ร้านเพ็ญจันทร์ค้าไม้ส่งเข้าประกวดค่ะ
รอบ ทั้งสิบท่านและขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ได้ผ่านนะครับในปีนี้นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ก็น้องก็มาประกวดกันต่อนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสิบหกสาวงามครับ เดี๋ยวให้น้องๆกลับไปพักผ่อน นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาสู่รอบการตัดสินนะครับสำหรับนางสาวงามทั้งสิบท่านนะครับใครจะเป็นเทพีสงกรานต์ในปีนี้นะครับเชิญน้องๆพักผ่อนได้ครับ
และนี่คือสิบสาวงามนะครับขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทไม่ใช่สุโขทัย
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ได้ยินสี่ความเสียงตบมือดังกับคุณเขาทรายกาแล็กซี่ นักชกผู้ใจบุญครับ แดนเซอร์ขึ้นมาแดนเซอร์ขึ้นมา อ่าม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 านะครับจริงๆแล้วต้องขอเรียนให้ทราบนะครับว่าไม่ใช่เป็นการพนันหรือขันต่อนะครับแต่เป็นน้ำจิตน้ำใจของคุณเขาทรายกาแล็กซี่กับคุณเขาค้อที่อยากจะมอบให้และผู้ที่มีคูปองครับ ดูคูปองของท่านด้วยว่าตรงกับหมายเลขอะไรคุณเขาทรายจะเป็นผู้จับรางวัล นะครับหมายเลข หมายเลข ลูกเดียวเป็นข้างหน้านะ อ่าข้างหน้าอ่ะจับเลยครับ ข้างหน้า หมายเลขท้ายสองตัว เป็นหมายเลข เก้าครับ เก้าข้างหน้าครับ เก้าข้างหน้าแล้วข้างหลังจะเป็นอะไรคุณเขาทราย เร็ว ข้างหน้าเก้าข้างหลังเป็น สี่ครับ หมายเลขเก้าสี่คือผู้โชคดี ขึ้นมารับรางวัลสร้อยคอทองคำจากคุณเขาทรายกาแล็กซี่ในราคาหนึ่งร้อยบาทโอ้โห เอาจังหวะมันๆหน่อย เก้าสี่ครับใครครับ ใครครับวิ่งมาเลยครับมาเร็ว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  พี่บัตรนะโอ้โห ที่สี่ใบสุดท้าย เอาใครมารับเร็วๆเอาหมายเลขเก้าสี่นะครับ ผู้โชคดีได้รับสร้อยคอทองคำจากคุณเขาทรายกาแล็กซี่เอาผู้ดีใจดีและใจบุญนะครับตบมือ เอา
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้ เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
เป็นตำนานของคำชะโนด
ผม
แท้ๆเลย
พี่ในในเรื่องผมเป็นท้าวอะไรนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
ผู้สร้าง ที่คู่แข่งแข่งกับพญาศรีสุโธ
พญาศรีสุโธครับ
เออนะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็น
อ๋อ
ท้าวศรีวรรณนาคนี่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไอ้ยะ
ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
นี่แหละพี่ สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้เพราะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพภาพภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของ คำชะโนดที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วครับทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูง เพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปี มาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่ คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับ
แม่น้ำน่านที่ขุด
มันเหมือนเป็นบุญกุศลเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมากที่สุด
ครับ
แม่น้ำโขงไม่ค่อยได้ไป
ใช่
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องตำนานคำ
คำชะโนด
คำชะโนด ถือว่าเป็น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 ความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชรที่ให้มามาร่วมงานตรงนี้อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็น แล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมติดตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าปรปักษ์จริงๆก็
นะเปลี่ยนบทบาทนะเนี่ย
ฮะหลีกเล้นละหลีกเล้น
เปลี่ยนบทบาท
หลีกเล้นจากสังคม วงการบู๊มานานละ คงได้มีโอกาสหวนกลับมาใหม่และโดยเฉพาะ ชื่นใจครับเป็นท้าวสุวรรณ
นะที่ว่าดูยากนะ
คลอง แม่น้ำน่าน
เล่นก็ยาก
ติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไงและยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มาบรรจบมายังไง
นะ
ต้องชมนะครับจาก
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เพราะเสร็จนี้เดี๋ยวมันจะไปปิงวังยมน่านหมดแล้ว
คำชะโนด ก็โอ้โหยิ่งน่าตามอยู่เลยรวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยต้องติดตามนะครับ คำชะโนดตำนานคำชะโนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเป้าวรปักษ์